ครับต้องบอกว่าเป็นการที่โดนโซเชียลเน็ตเวิร์กเล่นงานอีกแล้วนะฮะสำหรับคุณแจ๊สชวนชื่นนะครับเพราะว่าล่าสุดนะครับได้มีการลงในส่วนของคลิปนะครับที่ไปนัวเนียกับสาวบนเวทีนะครับทำเอาบ้านแทบแตก
ว้าวสะดุ้งเลย
เห็นบอกว่า ใช่ทำให้ตลกพ่อลูกอ่อนนะครับถึงกับตะลึงตึงตึงเพราะว่าคุณภรรยา
ค่ะ
หอบลูกหอบเต้าออกจากบ้านเลย
โอ้ ล่าสุดนะคะทางภรรยาค่ะ คุณแจงปุณสาพรหมยศนะคะโพสต์ข้อความลง Facebook ส่วนตัวว่าเหมือนโดนเอาเท้าตบหน้าอย่างแรง พร้อมหอบลูกสาวนะคะน้องแตงกวาออกจากบ้านทันที ซึ่งตอนนี้นะคะทั้งคู่ได้แยกกันอยู่สักพักค่ะ หลังจากที่เกิดเรื่องราวดังกล่าว ทางด้านคุณแจ๊สนะคะจะออกมาชี้แจงกับเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวเราไปฟังเสียงจากบางช่วงบางตอนกันค่ะ
คือวันนั้นเนี่ยเขาอ่ะจะเป็นคนที่ เวลาเขา โมโหเนี่ย เขาจะหาที่ออกแต่วันนั้นจริงๆเราไม่ได้ออกไปข้างนอกเขาก็รออยู่ที่บ้านแหละมันคือเขาไม่อยากยังไม่อยากให้เรากลับยังไม่อยากมาคุยอะไรเงี้ยเขาโกรธคือทำไมเราไม่ได้บอกเขาก่อนแต่ความรู้สึกของเราเนี่ยเราไม่ได้คิดอะไรอ่ะเราก็เลยไม่ได้บอกอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาบอกว่าโกรธตรงนี้ว่าเราไม่ได้บอกอะไรแบบเนี้ย เราก็เข้าใจนะความรู้สึกของเมียอะไรเงี้ยเพราะว่า เรามองสะท้อนกลับไปว่าสิ่งที่เราทำเนี่ย เขาทำกับเราบ้างอย่างเงี้ย เราก็ต้องรู้สึกแต่เขาบอกว่า เขาไม่ได้กลัวอะไรเขากลัวสังคมจะประณามครอบครัวเพราะเขาค่อนข้าง ห่วงภาพเรา ห่วงภาพลักษณ์เราพอสมควรอะไรแบบเนี้ยคือไม่อยากให้คนมาว่าครอบครัวเราเพราะว่า โลกโซเชียลแล้วเขาเป็นคนชอบไปอ่านคอมเมนต์ชอบไปนู่นชอบไปนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่เราไม่ได้อ่านอะไรแล้วเราไม่ได้ซีเรียสอะไรแต่เขาชอบไปอ่านอะไรเงี้ยซึ่งมันเขาคนเล่นอินเทอร์เน็ตนะจะรู้เลยว่าคอมเมนต์เดียวเนี่ยทำให้เครียดได้ทั้งวันทำให้ รู้สึกแบบ ฟิวขาดไปเลยอะไรแบบเนี้ยแต่เราก็เข้าใจเราก็เลยขอโทษเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
แหมก็ต้องบอกว่าเป็นคนในวงการนะครับทำอะไรก็ต้องระวังแล้วเนาะ
ค่ะ ก็พลาดไปแล้วก็อย่าให้มีซ้ำสองก็แล้วกันนะคะ
ครับผม